เรื่องซื้อหนี้ประชาชนเนี่ยก็เป็นไอเดียของคุณทักษิณชินวัตรนะซึ่งได้ไปพูดที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเราจะมาวิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่าหากว่ารัฐบาลนำไอเดียนี้มาใช้จริงๆเนี่ยการซื้อหนี้ของประชาชนเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรกับระบบเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรวิชัยวิทยาเกียรติเลิศภาควิชาคณิตศาสตร์และสถิติคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วไปสวัสดีอาจารย์พูดคุยกันเลยค่ะค่ะดรวิชัยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการค่ะอาจารย์ก็
เจ็ดครับ
อาจารย์ก็คงได้ศึกษาเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วนะคะแล้วก็อยากให้อาจารย์มาแชร์ไอเดียแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยแนวคิดที่จะซื้อหนี้ประชาชนหากว่ารัฐบาลนำไปปฏิบัติจริงเนี่ยอาจารย์มองว่าจะส่งผลยังไงต่อโครงสร้างหนี้ของบ้านเราของประเทศไทยเราบ้างคะอาจารย์คะ
ครับคือคือต้องต้องทำความเข้าใจกับคำว่ารับซื้อหนี้ก่อน
อ่าค่ะอาจารย์
ว่า ในที่เนี้ยการรับซื้อหนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ารัฐบาลรับซื้อหนี้แล้วโละหนี้ ทิ้งไปจากระบบหรือว่าใช้รับใช้หนี้แทนเรานะครับแต่มันหมายถึงนะครับถ้าพูดภาษาบ้านนี้เอ่อพูดภาษาง่ายๆก็คือการเปลี่ยนเจ้าเจ้าของเจ้าหนี้เปลี่ยนเจ้าหนี้ใช่ไหมครับเดิมทีเนี่ยธนาคารเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เรานะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีกำลังส่งนะครับอ่าหนี้ต่อต่อธนาคาร
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น เอ็น พี แอล นะครับตอนนี้ก็คือเกิดไอเดียการรับซื้อหนี้นะครับก็คือ
อืม
อาจจะเป็นภาครัฐเองที่มารับซื้อหนี้จากสถาบันการเงินธนาคารนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเชิญชวนนะครับภาคเอกชนนะครับหรือสถาบันที่มีอยู่แล้วก็คือ
ค่ะ
เอ เอ็ม ซี เนี่ยมารับซื้อหนี้นะครับเสียจากภาคธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยเดิมทีผ่อนชำระหนี้กับ กับกับธนาคารก็มาพับผ่อนชำระหนี้กับ เจ้าหนี้รายใหม่
อืม
ก็คือ เอ เอ็ม ซี
เอ็ม ซี
ซึ่งเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญกว่านะครับเราก็จะสามารถเจรจาต่อรองนะครับหนี้ได้นะครับที่ทำให้เราสามารถชำระหนี้ได้เป็นปกติหรือว่า
อืม
เขาเรียกว่า เขาเรียกสามารถปิดหนี้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับมีการฟื้นฟูโครงสร้างหนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะก็คือข้อดีว่าตั้ง เอ็ม ซี มาเขาแบบเหมือนเป็น expert นะที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีมีขีดความสามารถในการบริหารไอ้เรื่องหนี้เสีย
ใช่
เอ็น พี แอล อะไรเงี้ยได้ดี
ครับเออ
อาจได้ดีกว่ากว่าเจ้าหนี้เดิมนะซึ่งอาจจะเป็นธนาคารที่เขาทำธุรกิจหลายอย่างแต่ว่า เอ็ม ซี เนี่ยจะทำธุรกิจตรงนี้อย่างเดียวเลยนะอาจารย์แหมอาจารย์อธิบายได้เข้าใจมากเลยนี่คือข้อดีของการสัมภาษณ์อาจารย์นะคะเพราะอาจารย์สอนหนังสือเนี่ยอาจารย์จะต้องอธิบายให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจนะเอ่อเรื่องเบสิกก่อนนะว่าหนี้
ได้ครับใช่ ครับ
หนี้ประชาชนเนี่ยคืออะไรหลายท่านฟังแล้วอ้าวใช่เลยนะตอนแรกก็อาจจะงงๆอยู่นะฟังอาจารย์แล้วใช่เลยทีนี้มันมีข้อดีอะไรบ้างอาจารย์นอกจากว่า เอ เอ็ม ซี เขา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 วิเขาเรียกเชี่ยวชาญเนาะในการบริหารนี่แต่อาจจะทำให้หนี้ต่างๆเนี่ยถูกการจัดการได้ดีขึ้นแล้วถ้าเป็นข้อดีในแง่ของระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆหรือว่ากับประชาชนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
คือตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้ไม่ไม่ทราบแนวแนวทางแน่ชัดนะครับว่า
ยังไง
รัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปซื้อรับซื้อหนี้เองด้วยงบประมาณของตัวเอง แล้วเอาหนี้นั้นมาบริหารจัดการ เองหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเชิญชวนนะครับภาคธุรกิจหรือเอกชนหรือ เอ เอ็ม ซี ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมารับซื้อหนี้นะครับแล้วก็มาบริหารจัดจัดการโดยที่รัฐบาลเนี่ยก็เป็นตัวกลางในการเจรจาต่อรองนะครับเพื่อให้ ทั้ง สถาบันการเงินนะครับและ เอ เอ็ม ซี แล้วก็ลูกหนี้เนี่ยนะครับได้ผลประโยชน์ได้กันทั้งคู่นะครับได้ผลได้ผลประโยชน์กันทุกฝ่ายนะครับอันนี้ก็ยังไม่ไม่ทราบ
อืม
นะครับแต่ทีนี้ถ้า กระบวนการรับซื้อหนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดผลดีอย่างไรแน่นอนแหละมันก็จะลดไอ้สิ่งที่เรียกว่า เอ็น พี แอล ลง
อืม
นะครับจากระบบ
หมายถึงว่าลด เอ็น พี แอล ให้กับทางธนาคารเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือใช่ครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งก็คือ ประการหนึ่งก็คือดีกับตัวตัวเจ้าตัวลูกหนี้เอง
ค่ะ
คืออ่าดีกับตัวลูกหนี้เองก็คือลูกหนี้เนี่ยอาจจะสามารถเคลียร์หนี้ได้แล้วก็ปรับตัวเองเนี่ยกลายเป็นลูกหนี้ที่ดีได้
อืม
ครับก็ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เรากำลังจะจมน้ำมีแล้วมีคนยื่นมือเข้าไปช่วยเรานั่นเองนะครับทำให้เราสามารถอ่า
อืมอืมค่ะ มีกิ่งไม้ผ่านมามีขอนไม้ก่อนผ่านมาให้เราจับเลย
ใช่ครับทำให้เราสามารถเนี่ยมีศักยภาพในการอ่าผ่อนชำระหนี้ตามศักยภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่าเราเป็นหนี้กับธนาคารเนี่ยเราผ่อนชำระค่างวดเดือนละหนึ่งหมื่นบาท นะครับเราผ่อนไม่ไหวเพราะว่าอาจจะเพราะว่ารายได้หรือว่าช่วงวิกฤตที่ผ่านมามันทำให้รายได้เราไม่สอดคล้องกับรายจ่าย
อืม
นะครับทำให้เราไม่สามารถผ่อนหนี้ได้ตามที่ธนาคารกำหนด ก็เลยอาจเกิดการเกิดการผิดนัดชำระนะครับเกินเก้าสิบวันก็เลยกลายเป็นหนี้เสีย
ค่ะ
หนี้เสีย
ค่ะ
ซึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ในมือธนาคารเนี่ยแน่นอนว่าธนาคารเนี่ยเขาก็จะมันก็จะอยู่ในงบงบงบดุลของธนาคารว่าเป็นหนี้เสียธนาคารเขาก็ต้องไปสำรองเงินเผื่อหนี้เสียไว้
อืม
ซึ่งเงินตรงนี้แทนที่ธนาคารเขาจะนำไปใช้ในการปล่อยกู้ต่อเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ส่งเสริมให้ธุรกิจมันเดินต่อไปได้เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องมามาเสียที่สำรองตรงนี้ใช่ใช่ครับใช่
มาสำตั้งสำรองตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องตั้งสำรองก็อาจจะทำให้เขาสามารถปล่อยกู้ได้ได้ได้มากขึ้น
ใช่ครับเงินก็จะอาจเงินเงินตรงนั้นก็อาจจะมาอัดฉีดระบบธุรกิจได้มากขึ้น
ค่ะแต่ว่าโอเคแต่ว่าโอเคอาจารย์ขาอาจจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าคุยเรื่องยากในบางครั้งเวลามันจะน้อย
นี่คือส่วน ครับ นะ
<laughs> ทีนี้
ครับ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 ได้ครับ
ใช่คือคือเรียกว่าเรื่องดีอ่ะส่วนใหญ่คนก็พอรู้แหละใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ผมคิดว่าน่าจะรู้
แต่ ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ทีนี้ว่าความเสี่ยงอะอาจารย์ความเสี่ยง หลักๆของเรื่องนี้ค่ะน่าจะมีอะไรบ้างคะ
ความเสี่ยง แรกเลยนะครับก็คืออันนี้เรายังไม่แน่ชัดว่าเขาใช้เงินตัวเองใช้เงินรัฐบาลหรือว่านะครับใช้เงินที่เกิดจากการระดมเงินทุนจากภาคเอกชนนะครับถ้าใช้รัฐเงินจากกระเป๋าคลังเนี่ยแน่นอนว่าความเสี่ยงคือเพิ่มหนี้สาธารณะแน่นอน นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่คนกังวลแต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนโมเดลเป็นชวนชวนนะภาคธุรกิจนะครับหรือว่า
อืม
เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เดิมเนี่ยนะความเสี่ยงก็ก็ก็จะมีเรื่องของความโปร่งใส
อืม
นะครับความโปร่งใสของระหว่างนะการเอการความโปร่งใสระหว่าง สถาบันการเงินกับตัว เอ็ม ซี เองซึ่งมันจะต้องมีการประมูลประมูลใช่ไหมครับประมูลหนี้อยู่
ใช่
การประมูลหนี้ เอ็น พี แอล ซึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เขาเป็นนักธุรกิจใช่ไหมฮะเขาก็จะคาดหวังผลตอบแทนเพราะฉะนั้นถ้ามีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นนะครับผลประโยชน์ก็จะอาจจะ
อืม
อาจจะนะครับตกไปอยู่กับนายทุนนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ประชาชนก็อาจจะได้ผลประโยชน์ไม่เต็มที่นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ช่วยประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าซื้อในราคาเต็ม นะครับประชาชนอาจจะผ่อนเหมือนเดิมแต่ว่าแค่ยืดระยะ
ค่ะ
เวลายาวนานขึ้นหนี้ยังคงผ่อนเหมือนเดิมนะแต่ดอกเบี้ยก็จ่ายมากขึ้น นะครับแต่ค่าค่ารายงวดเนี่ยมันต่ำลงแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้ามันมีการ
อืม
ลดต้นนะครับหรือว่ามีการ haircut สักบางส่วนใช่ไหมครับมันก็อาจจะช่วยประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับ
นั่นน่ะสิเราจะดูที่ว่าประชาชนจะได้ประโยชน์จริงๆจังๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าคือเท่าที่รู้มาเนี่ยแบงก์เขาก็ไม่ขายถูกหรอกเวลาเขา
นะครับผม ใช่ครับใช่
<laughs> หนี้ออกไปใช่ไหมเออคนคนแบงก์เนี่ยเขาทำธุรกิจการเงินอะใช่ไหมคะเขาแบบโอ้โหหัวใสอยู่แล้วนะเออเขาคงจะไม่มาขายอะไรถูกๆมาหรอกนะก็เลยว่าเอ๊ะจะยังไงไม่รู้นะโครงการนี้เอ้าไอไอเดียนี้
แล้ว ก็ ก็ต้องอาศัยก็ต้องอาศัยรัฐที่เป็นตัวกลางแล้วรัฐเองก็ต้องโปร่งใสด้วยนะครับ
นั่นสิอ่าทีนี้พอถามหาความโปร่งใสในบ้านเราเนี่ยมันก็มี
รัฐต้องเป็นตัวกลาง
question mark นะคะอาจารย์ <laughs> เครื่องหมาย question mark หลายหลายหลายตัวด้วยอะไรประมาณอันนี้คือสิ่งที่น่าจะกังวลใช่ไหมความเสี่ยงหลักที่อาจจะทำให้ประชาชนอาจจะไม่ได้เต็มไม่เต็มหน่วยนะคะคือเหมือน
ประเด็นนี้ก็คือ
ว่าตีปีกตอนนี้โอ้ยเดี๋ยวจะมีคนมาแก้ปัญหานี่ให้อะไรอย่างเงี้ยอ้าวแต่จริงๆอ้าวทำไมเรายังคงผ่อนเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> นะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอาจารย์ค่ะ
อีกอีกประเด็นหนึ่งที่น่าเป็นกังวลก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า moral hazard นะครับก็คือ
เออใช่ค่ะอันนี้อันนี้เรื่อง moral hazard นี่คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะอาจารย์ถ้าเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ moral hazard ก็คือคนเนี่ยกล้าที่จะกู้มากขึ้นนะครับกล้าที่จะเป็นหนี้มากขึ้นโดยคิดว่าถ้าถ้าเป็นหนี้เดี๋ยวรัฐก็ช่วยนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
เออ มันเป็นวิธีคิดที่คนคิดว่า เป็นหนี้ได้เลยว่าเดี๋ยวรัฐก็ช่วยใช่ไหมนี่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนไปใส่ mindset ผิดๆให้กับประชาชนใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
เออ
ตรงนี้รัฐก็อาจจะต้องมีความรัดกุมนะครับหรือว่ามี
อืม
มีแนวทางแก้ปัญหาที่ที่กรณีที่การเกิดก่อนหนี้ซ้ำนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญอยู่เยอะแหละที่เขาสามารถระดมความคิดหาแนวทางแก้ไขในส่วนนี้ได้
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งลูกหนี้ดีนะครับ อ่า <laughs> ลูกหนี้ดีก็จะรู้สึกน้อยใจไหมครับถ้าถ้ารัฐบาลช่วยแต่ลูกหนี้ที่ไม่ดีตัวเองทำดีต้องนานใช่ไหมครับอ่าจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็
อืม ใช่ ท่านจินฉันขอทำไม่ดีบ้างดีกว่า
ใช่ครับก็อาจจะมีกรณีนั้นนะครับคืออาจจะมีคนส่วนหนึ่งที่คิดอย่างนั้นแต่ว่าผมคิดก็ยังมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากที่จะ ทำตัวเองให้เป็น เอ็น พี แอล นะครับ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คิดว่านะครับในส่วนตัวคิดว่าคนส่วนใหญ่คงจะไม่คิดอย่างนี้แต่อาจจะมีบางคนบาง
มีบางคนเขาอาจจะคิดไม่เหมือนอาจารย์
ใช่ครับครับก็อาจจะทำตัวให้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 เป็น เอ็น พี แอล เพื่อที่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับ
เออก็มีนะคุณคิดแบบนี้ก็ต้องมีนะ
อันนี้ก็คือประเด็นที่อาจจะ จะจะต้องระวัง
มันต้องว่า
หรือผมคิดว่านนโยบายตอนนี้นะครับมันมันอาจจะยังมีแนวทางอื่นที่ที่ที่ยังพอทำทำได้ เพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวตัวที่เป็นต้นเหตุของการเกิดหนี้เสียเนี่ย ประเด็นอันหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ รายได้ใช่ไหมครับรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายบางทีเนี่ยอาจจะเพราะว่าผมคิดว่า แกปของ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 อัตราดอกเบี้ยเงินเงินกู้นะครับตอนช่วงนี้นะครับมันอาจจะยังสูงอยู่พอ พอสมควรซึ่งตรงนี้นะครับผมว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถเจรจาต่อรองนะครับในส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย ซึ่งซึ่งจะสามารถถ้าสมมติรัฐบาลดำเนินการ
อืมเขาเรียกว่าดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินบาทเอ้ยดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากเนี่ยตัวนี้มันถ่างกันเกินไปเนาะ
มันห่างกันมากใช่ไหมคัรับ
มันม นถ่างกันมากเลยนะแก๊ปมันห่าง
ซึ่งแกปตรงเนี้ย
มาก ขอให้แบงค์ให้แบงค์เอากำไรน้อยๆหน่อยเถอะใช่ไหม
ซึ่งแกป ใช่ใช่ใช่ครับซึ่งแกปตรงเนี้ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเขาสามารถใช้เป็นกลยุทธ์ในด่านที่หนึ่งที่จะสามารถไปคุยกับ นะคุยกับเจรจานะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้หรือไม่นะครับเจรจาให้แบงก์เนี่ยช่วยลดดอกเบี้ยนะครับในเมื่อแบงก์ยังมีกำไรอยู่นะลดดอกเบี้ยเงินฝากไอ้เงินเงินกู้เนี่ยลงมานิดหนึ่งได้ไหมดอกเบี้ยสินเชื่อเนี่ยนะครับเพื่อที่ทำให้คนที่อ่าอ่าอะไรนะ
ก็
คือคือคนที่ผ่อนทำตัวดีอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่เอ่ออ่าใกล้ๆจะเป็น เอ็น พี แอล เนี่ย นะสามารถเขาก็สามารถที่จะหายใจได้นะครับ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่ะค่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือผลเสียที่ดูเหมือนว่าโครงการนี้เป็นไปได้ไหมที่เหมือนไปอุ้มธนาคาร หรือว่าอุ้มพวกแบงก์อะไรอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ครับครับก็เป็นไปได้แต่ว่าอ่าก็เป็นไปได้นะครับก็ก็อย่างที่บอกว่าอ่ารัฐเออ ถ้าเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นจะเกิดเกิดเม็ดเงินที่เข้าไปซื้อนะครับ เอ็น พี แอล แล้วนะครับรัฐเองเนี่ยไอ้แล้วแล้วธนาคารเองเนี่ยนะครับก็ดีใจแน่นอนแหละได้ขายหนี้หนี้เสียทิ้งไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่อ่าช่วยธนาคารแล้วก็ อาจจะเป็น อีกอีกช่องทางหนึ่งที่ซที่ทำให้ธนาคารเองเนี่ยไม่ค่อยระมัดระวังนะครับในเรื่องของการอ่าปล่อยสินเชื่อนะครับอ่า
อืม
คือคืออาจจะปล่อยสินเชื่อง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็ทำให้เกิดหนี้เสียนะครับ
อืม อ๋อ
แต่แต่มันก็ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งนะครับว่าจริงๆแล้วเรารัฐบาลเองก็พยายามที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะครับมากู้ในระบบมากกว่านอกระบบ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม แต่ที่น่ากลัวก็คือเรื่อง moral hazard นะคะ
ใช่ใช่ครับอันนี้คือมัน
ที่ทำให้คนก่อหนี้เพิ่มขึ้นโดยหวังว่า รัฐบาลจะช่วยเหลือในอนาคตนี่แหละ
ครับ
อันนี้สิ่งที่เรียกว่ามันพอ mindset เหล่านี้พอเกิดขึ้นแล้วมันแก้ยาก
ใช่ครับ
อ่านี่จะเป็น
แต่
side effect แบบตามมานะคะ
ใช่ครับมัน
เนี่ยจะเกิดขึ้นทีนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคือผลกระทบทางลบแบบนี้มันก็ ควบคุมยากแก้ยากนะคะอาจารย์
ก็อาจจะ อ่า ไม่ครับทีนี้ต้องต้องพยายามทำให้ประชาชนเข้าใจก็ไม่รู้จะเข้าใจอ่าก็ต้องพยายามทำปรับ mindset ประชาชนนะครับในเมื่ออ่ารัฐให้โอกาสนะครับสมมุติว่าถ้าเป็นโครงการเกิดขึ้นได้มองว่าถ้ารัฐให้โอกาสเนี่ยมันก็ เหมือนกับก็ดีนะเราเราควรจะใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามีศักยภาพนะครับสมมุติว่าเราค่ารายงวดเนี่ยเราเราจ่ายต่ำลงต่ำงวดถ้าเรามีศักยภาพมีรายได้เพิ่มที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
เราก็ควรจะจ่ายให้มากกว่าค่ารายงวดนะครับเดิมที่เดิมที่มีอยู่นะครับสมมุติว่า
อืม
ห้าพัน บาทเนี่ยเราก็อาจจะจ่ายมากกว่า ห้าพัน บาทก็ได้ก็จะจบหนี้เร็วขึ้นนะครับก็ต้องมี mindset ว่าเป็นหนี้เนี่ยไม่ดีนะแต่ว่าถ้าจำเป็นก็ก็มีได้เพราะมันก็มีประโยชน์เพราะว่าบางทีเนี่ยหนี้ก็เอามาใช้ในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับเอามา
ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าให้เริ่มปลูกฝังลูกตั้งแต่เด็กๆเลยว่ามีหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะต้องปลูกฝังแต่เด็กๆเลย
ต้อง ใช่ครับมีหนี้ต้องจ่าย
นะโตขึ้นจะได้มีวิธีคิดที่ดีนะมีหนี้ต้องใช้หนี้เพราะว่าหลายคนเลยนะมายืมหนี้เราเนี่ยมายืมเงินเราเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ใช้เนี่ยก็มีอยู่เยอะนะคะอาจารย์
ใช่
<laughs> หวังว่าคงเคยเจอเหมือนกันนะคะทีนี้ในต่างประเทศมีไหมคะที่เป็นตัวอย่าง
ครับ
ในกรณีแบบนี้ค่ะการซื้อหนี้ประชาชนเกิดผลลบยังไง
ก็ ก็มีครับเอ่ออย่างประเทศก็มีครับประเทศที่เขาเขาใช้แนวทางแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้แนวทางแบบนี้แต่ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ
อืม
เช่นประเทศไอซ์แลนด์นะครับไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับเขาใช้งบประมาณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับซื้อหนี้นะครับของของ ของอ่าซื้อหนี้เอ็น
ค่ะ
พี แอล ของภาคประชาชน นะครับไม่ได้ไปอุ้มแบงค์นะครับ
อืม
อ่าไม่ได้ช่วยแบงค์นะครับไม่ไปซื้อแต่ว่าซื้อ อ่าซื้อหนี้ที่เป็นหนี้หนี้เสียของภาคประชาชนเพราะเงินตรงนี้ไปตัดหนี้ของภาคประชาชนอย่างแท้จริงนะไปทำแผน นะครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ก็ส่งผลประโยชน์ต่อประชาชนโดยตรง
ค่ะ
นะครับที่เขาทำสำเร็จเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศเขามีขนาดเล็ก นะครับแล้วก็มีกฎหมายนะครับ แล้วก็เขาเรียกหน่วยงานกลางที่ดูแลกำกับดูแลนะครับอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ การแนวทางปฏิบัติเขาก็เลยเลยมีสภาพเขาเรียกว่าคล่องตัวกว่าและโปร่งใสกว่านะ
อ่า เรื่องความโปร่งใสนี่แหละสำคัญนะคะที่บางครั้งเนี่ยคือ
ขนาดประเทศเขาเล็ก
คือ success ประสบความสำเร็จในต่างประเทศแต่บริบทบ้านเราแตกต่างกันเอามาใช้แล้วอาจจะไม่ได้ success หรือว่าสำเร็จในต่างประเทศได้แล้วมีประเทศไหนที่เป็นในแง่ลบค่ะเกิดปัญหา
อ่าก็มีของอเมริกานะครับแต่อเมริกานี่เขาเขาเน้นไปอุ้มแบงก์ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็คือผลประโยชน์เกิดขึ้นกับแบงก์โดยตรงกับ
อืม
คนคนที่เป็นเขา เรียกว่าคนชั้นกลางขึ้นไปคนรวยนะครับ
ค่ะ
ส่วนก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับประชาชนเพราะว่าประชาเขาเวลาเขาเขาซื้อหนี้เสียเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำ
อืม
haircut หรือไม่ไปลดลดหนี้นะครับ ประชาชนยังคงผ่อนเหมือนเดิมแต่ผ่อนนานขึ้นเพราะตัวตัวหนี้ยังคงเท่าเดิมนะครับ กับอาจอาจจะมากเพิ่มขึ้นก็ได้เพราะว่าผ่อนนานขึ้นนะครับดอกเบี้ยมันเยอะนะครับ ตรงนั้นก็จะทำให้ให้ประชาชนของคนชั้นล่างกับคนชั้นชั้นข้างบนเนี่ยนะยังยิ่งห่างไปยิ่งห่างขึ้นนะครับ
อืม ค่ะอันนั้นก็มีทั้งตัวอย่างที่ไอซ์แลนด์แล้วก็อเมริกาอาจารย์คะถ้าเกิดว่าเอ่อ ต้องการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะคะที่มีหนี้สินเยอะๆเนี่ยค่ะ รัฐบาลควรมีแนวทางอื่นไหมเหมาะสมกว่าวิธีการซื้อหนี้ประชาชน มีไหมคะ
เอ่อ คือคือแนวทางอื่นก็มีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแนวความคิดของ เอ เอ็ม ซี เนี่ยนะครับมันก็มีมานานละจริงๆประเทศไทยก็เคยมี เอ เอ็ม ซี นะครับในช่วงต้มยำกุ้งนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็เป็นเน้นการ การเข้าซื้อหนี้เสียของธนาคารก็คืออุ้มธนาคาร
อืม
ครับช่วยเหลือธนาคารเป็นหลัก นะเพื่อไม่ให้ธนาคารล้ม นะครับแต่ว่าอันนี้ในตอนนี้บริบทตอนนี้คือเข้าไปช่วยในภาคประชาชน นะซึ่งเป็นหนี้หนี้อ่า หนี้หนี้เสียจะจะเกิดจากการใช้จ่ายจากครัวเรือนนะครับเพราะฉะนั้นบริบทก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย นะครับแล้วกลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยนะครับกลุ่มเดิมเป็นกลุ่มที่มีความรู้ทางด้านการเงินนะครับแต่กลุ่มใหม่คือกลุ่มที่อาจจะยังขาดนะครับความรู้ทางด้านการเงิน นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะจะเป็นปัญหา นะครับที่เป็นปัญหาที่ท้าทายสำหรับรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าถ้าจะใช้แนวทาง อ่ามันก็ต้องไปดูบริบทผมก็ก็ก็ ก็ หมายถึงว่าจะต้องมีคนมาช่วยทำการวิเคราะห์ดูทุกมุมมองนะครับว่านะครับในแนวทางที่เรามีอยู่เนี่ยมัน success ไหมมันขาดอะไรนะครับ หรือมันมีสาเหตุอะไรที่มันทำให้ไม่ไม่ success นะครับแล้วจะไปต่อได้ไหมนะครับหรือว่าจะถ้าถ้าสมมุติว่าในสถานการณ์ตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่มันรุนแรงเราจำเป็นจะต้องมียาแรงไหม นะครับยาแรงที่ ล้างทีเดียวโชะเลยนะครับแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยไปต่อได้แต่ถ้าเราใช้ยาแรงไปนะครับมันมีผลกระทบข้างเคียงอะไรบ้างนะครับก็ต้อง มาวิเคราะห์นะผลดีผลเสียนะครับว่าเราได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวจะต้องวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งก่อนนะก่อนที่จะใช้มาตรการเรื่องของการซื้อหนี้ประชาชนนะคะมันไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ผลดีมันก็มีผลเสียด้วยนะคะค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่มาเปิดมุมมองในรายการไว้โอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่วันนี้ขอบพระคุณค่ะค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ